สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับจะกลับมาพูดถึงเรื่อง 4 ผลเสียนะครับ เมื่อขับรถตกหลุมบ่อยๆรุนแรงกว่าที่คิดนะครับ ท้องถนนเมืองไทยนะครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ที่จะเจอหลุมเจอบ่ออยู่เป็นประจำนะ ซึ่งการขับรถตกหลุมอาจส่งผลเสียมากกว่าที่คิดนะครับ แม้ว่ารถจะมีช่วงล่างนุ่มนวลสักเพียงใดก็ตามนะ มาลองคิดดูกันเล่นๆดีกว่าว่าจะมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ เมื่อขับรถตกหลุมบ่อยๆมาดูกันครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผม ช่วงล่างเสียเร็วก่อนกำหนดอันควรนะ การขับรถตกหลุมบ่อยๆนะครับ ส่งผลเสียโดยตรงต่อช่วงล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกลูกหมาก แร็ค โช้คอัพ ปีกนก บูทเป็นต้นนะครับ ซึ่งราคาค่าซ่อมรวมๆกันแล้วนะครับ ก็หลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับผม ดังนั้นนะครับ หากเป็นไปได้นะครับ ก็ควรหลีกเลี่ยงไม่ให้ล้อรถนะครับ ตกหลุม หรือหากเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ใช้ความเร็วให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ 2 ครับผม เสี่ยงยางบวมแม็กคดนะครับ การขับรถตกหลุมด้วยความเร็วสูงนะครับ อาจส่งผลให้ยางได้รับการกระแทกจนทำให้เกิดอาการบวมได้นะครับ ซึ่งยางที่บวมเมื่อใช้ไปนานๆนะก็เสี่ยงต่อการระเบิดได้อีกนะครับ อีกทั้งยังอาจพบว่าปัญหาแม็กคดนะครับ หรือหากรุนแรง อาจจะทำให้เกิดการร้าวได้เช่นกันนะครับผม 3 ครับ ตัวถังเกิดความเสียหายนะ หากตกหลุมลึกอย่างรุนแรงนะครับ อาจส่งผลให้ตัวถังได้รับความเสียหายด้วยเช่นกันนะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนหลัง ขอบตัวถังด้านล่างนะครับ รวมถึงชิ้นส่วนใต้ท้องรถหรือถ้อยเสีย ก็อาจได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับผม 4 ครับ ชิ้นส่วนหลวมรถมีเสียงดัง ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยที่ไม่ค่อยเจอสาเหตุว่า รถเกิดจากเสียงอะไรเนี่ย บางทีอาการตกหลุมก็มีส่วนเหมือนกันนะครับผม ซึ่งการตกหลุมนั้นจะทำให้ชิ้นส่วนเป็นจุดเชื่อมต่อของตัวถังเนี่ยเกิดอาการหลวมนะ จนเป็นสาเหตุให้มีเสียงดังตึงตังภายในห้องโดยสารมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อขับรถตกหลุมนั่นเองนะครับ รู้แบบนี้แล้วนะครับผมก็ควรหลีกเลี่ยงป้องกันไม่ให้รถตกหลุมบ่อยๆนะครับ หรืออย่างน้อยนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ควรจะชะลอความเร็วนะครับ อย่าใช้ความเร็วสูงในการ ผ่านหลุมเหล่านั้นนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับตัวรถนั่นเองนะครับ แต่ก็เข้าใจนะครับผมถ้าเกิดใครนี่ใช้ชีวิตในเมืองอย่างในกรุงเทพมหานครของเรานะครับ ถนนแทบทุกสายนะครับ ก็อาจจะเห็นว่ามีหลุมมีบ่อมีการขุดเจาะและผู้รับเหมาเนี่ยอาจจะปิด ท่อปิดอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็บางทีมันก็เลี่ยงไม่ได้จริงๆ แต่ก็อย่างที่บอกไป ถ้าเจอหลุมเจอบ่อเจอท่อที่มันปิดไม่สนิทเงี้ยเราก็ควรจะชะลอรถสักหน่อยนะครับ ไม่ควรใช้ความเร็วสูงนะ เพราะมันจะส่งผลเสียมากกว่าที่คุณคิดเลยนะครับผม ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ